สวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่างนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ แก้น้ำดันนะครับ แล้วก็มีเสียงเขกของวาล์วในเครื่องยนต์ 2TR เบนซินในรถตู้นะตอนนี้เรามาอัปเดตอาการให้ฟังก่อนทำงานนะครับ อันนี้น้ำหายลูกค้าแจ้งว่าน้ำหายแล้วก็เครื่องสั่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยก เข้า มาใน รถ ก็เลยมาอัปเดตอาการให้ <coughs> ลูกค้าแล้วก็ FC ฟังด้วยนะครับ กำลัง ไล่เก็บงานอยู่นะดูระบบระบายความร้อน <coughs> เครื่องยนต์เดินเรียบนะพวงมาลัยไม่ดิ้นไม่สั่นนะครับนิ่ง เดี๋ยวดับเครื่อง เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู บางทีอาจจะดูไม่ออก นะ ติดง่ายครับ ติดง่ายเครื่องเดินเรียบไม่เขย่า ก็ <coughs> ทำตามสเปคมาตรฐานก็ งานก็ออกมาก็เรียบร้อย ใครที่ ยังไม่ เห็น mark เห็นอะไรก็ให้เข้าไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับวันนี้เรามาอัปเดต อาการให้ฟังนะครับ ให้ดูกันนะครับว่า เครื่องที่เราทำการโอฮอนแล้วก็แก้น้ำดันหายไหมนะครับ ใครมีปัญหา รถตู้ติดแก๊สนะครับ เครื่อง 2TR เบนซินนะ 2.7 VVTi ตัวนี้นะครับก็ ปรึกษาเราได้นะครับ ตอนนี้กำลังไล่เก็บระบบน้ำอยู่ น้ำก็ หายไป ไล่ระบบลงไปนิดนึงนะเดี๋ยวเปิด ให้น้ำมัน ได้หมุน นะครับลงไปในระบบ <coughs> เรากำลังเติมน้ำยาหล่อเย็นลงไปด้วยนะครับให้มันเห็นสี เติมไล่น้ำลงไปเรื่อยนะครับ ต้องติดเครื่องไล่นานนะรถตู้มันยาวช่วงมันยาวนะครับหม้อน้ำมันใหญ่ ไล่อากาศในระบบ เดินเครื่องไปด้วย แล้วก็ให้เราส่องดูพวกตามข้อตรงข้อต่อนะครับที่เราทำว่ามีรั่วมีซึมไหมนะฮะถ้าไม่รั่วไม่ซึมก็ ถือว่าจบงานถ้าเราทำงานได้ละเอียดนะครับมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ช่างนะครับ เราทำงานได้ละเอียดก็ไม่ได้แก้ไขงาน นะ ถ้าแก้ก็แก้น้อยนะครับ ฝากกันไว้สำหรับ ลูกค้าหรือช่างมีคำถามก็ค่อยกิ้งก้างถามกันได้นะครับ นี่เรามา อัปเดตอาการให้ฟังนะครับหลังจากที่เราทำเครื่อง ทำอะไรน้ำนะฮะ แก้ไขระบบน้ำดันนะน้ำดัน อันนี้เรียบร้อยนะครับ โอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิป ออกมาให้เป็นความรู้นะครับให้เพื่อนๆช่างได้ ติดตามกันนะครับให้ FC ได้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ